สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 10 พฤษภาคมครับ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับมัวเล็งอยู่ครับ ดาวโจนส์เปิดที่บวกนะครับ 72039 นะครับ เล็งแล้วเล็งอีกครับ เพราะว่าดาวโจนส์2วันที่ผ่านมาวันจันทร์ไปร้อยนะครับ เมื่อวานนี้ แต้มเดียวบนล่างนะ มี 8287 นะครับ มา 8188 ก็ยังถือว่าเดสมอเร่อยู่นะครับ สัปดาห์นี้ยังไม่วะนะครับ เปิดบวกตอนนี้ลงลบนะครับ ผมก็เลยคิดที่ลบครับ รอดูสักพักเนี่ยจะลบหรือบวก ตอนนี้ลบก็ลบไม่เยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังลบครับ ก็เลยจับที่ลบนะครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ เด่นสุดที่จับได้ชอบตัวเปิดเลยนะครับ เด่นสุดที่จับได้ชอบเอามา2แต้มบนล่างเลยระวังเบิ้ลให้ดีครับ ชอบ9ครับ และคิดว่า9น่าจะมากับ2ครับนะ ก็วิ่งบนรุ่นล่าง9ครับ ชอบ9เล่น9ชอบ2เล่น2ผมว่า2992น่ามาครับ แต่ที่เดินดีมา2วัน ถามว่าเดินดีไหมแต่8เดินมา2วันเนาะ ก็วันนี้9ครับ3คู่ที่เล็งไว้จะมี1962ครับ จับที่ลบนะครับ1962 8992 9982แล้วก็แถม1หางครับ1661นะครับ1661มา2เข้าไปครับ216 219 289 229 299 262 266 282 288นะครับ ถ้าขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันนะครับ เนื่องจาก2วันที่ผ่านมาไม่วะนะคราวนี้ย้ำอีกทีแล้วกันครับ พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับ วันนี้หุ้นดึกเปิดแต้มเท่ากันบนล่าง2หุ้นคือรัสเซีย หมายถึงว่า3รัฐนะรัสเซียเปิดแต้มเท่ากันบนล่าง ใช่ไหมใช่รัสเซียอังกฤษโอเคครับ ถ้าแนวโน้มรัสเซียอังกฤษค่ำคืนนี้ถ้าเบิ้ล ระวังมายันดาวครับ เพราะว่าเปิดแต้มเท่ากันบนล่างนะครับ ทั้ง2-3ประเทศนี้นะครับ ก็ รับชมรับฟังครับ ตัดสินใจดูครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ